เชื่อว่าตอนนี้นะคะหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับผู้กำกับคนเก่งผู้กำกับคนดังนะคะนั่นก็คือต้องเตนั่นเองนะคะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่ะที่ตอนนี้รายได้ก็คือพุ่งไปแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะแว่วๆมาว่าน่าจะประมาณกว่าๆหกร้อยล้านบาทแล้วนะคะก็ทำเขาปลื้มปริ่มกันน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะเขาก็มีการไปยืนถ่ายรูปคู่กับรถป้ายแดงใช่ไหมตอนนี้ก็คือกระแสเขากำลังแบบว่าขึ้นมากๆเลยดังนั้นแน่นอนค่ะยืนใกล้กับอะไรแล้วช่วงนี้บวกกับจังหวะหวยใกล้จะออกด้วยอาพาไปส่องรถป้ายแดงที่เขายืนคู่กันสักหน่อยนึงค่ะ
ก็แหมภาพยนตร์เขากระแสแรงมากๆเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่ะที่ตอนนี้พุ่งทะยานไม่หยุดเลยตอนนี้รายได้น่าจะปาเข้าไปประมาณหกร้อยกว่าล้านบาทแล้วนะคะทำเอาต้องเตทิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์คนดังถึงกับปลื้มปริ่มน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวแต่ว่าล่าสุดค่ะเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต้องส่องเลขเด็ดกันรัวๆเมื่อผู้กำกับคนดังต้องเตนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองกับรถใหม่ป้ายแดงของหนุ่มรุ่นพี่คนสนิทก้องห้วยไร่ค่ะลง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่าเลิกงามยามดีและแน่นอนว่าสิ่งที่แฟนคลับส่องกันคงไม่พ้นเลขทะเบียนรถนั่นก็คือหกสองสี่แปดนั่นเองค่ะส่วนเลขเด็ดที่น่าสนใจก็คือหกสองสี่ สองสี่แปด หกสองสองสี่แล้วก็สี่แปดซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะสำหรับเลขเด็ดงวดนี้ที่น่าติดตามแต่อย่างไรก็ตามต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันด้วยนะคะ